สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เย็นนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำมา เอ่อพาสต้านะคะ ricotta spinach นะคะเพื่อนๆ ก็คือพาสต้าผักหมนะคะ ผักขมนะ สีมันก็ความจริงมันเป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าไฟนะคะ <laughs> ด้วยไฟในครัวมันเป็นสีอะไรไม่รู้นะคะทำให้สีมันเปลี่ยนนะคะ ความจริงก็จะเป็นสีเขียวเขียวมากๆเลยนะคะเพื่อน ไม่รู้มันออกเป็นสีอีกแบบหนึ่งนะคะ พออยู่ในในกล้องเนาะ แต่ความจริงแล้วจะเป็นที่สีที่เขียวมากๆเลยนะคะ ก็เครื่องปรุงนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็มีพาสต้านะคะ ricotta spinach นะคะ แล้วก็มีเห็ดนะคะ เห็ดแชมปิญอง มีหอย มีกุ้งนะคะเพื่อนๆ มีหอย มีกุ้ง แล้วก็มีพริกไทย แล้วก็มีครีมนะคะ แล้วก็เกลือ แล้วก็ อันนี้ ออริกาโน่นะคะ นี่คือเป็นความชอบนะคะยานิดจะใส่ออริกาโน่นะคะ ความจริงจะต้องใส่พาสลีย์นะคะ พาสลีย์ยานิดเน่าหมดแล้วนะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้ใส่นะคะ เดี๋ยวจะต้มลงไปในหม้อนี้นะคะเพื่อน แล้วก็อันนี้คือจะผัดหัวหอมไว้รอแล้วนะคะเพื่อนๆ ผัดหอมใหญ่นะคะเพื่อนๆ มาเรามาเทลงไปเลยนะคะ เทพาสต้าลงไปเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะต้มนะคะ ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวเราเอาลงไปผัดกับหอมนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ กล้องนี้จะเอียงๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาผัด ก็ต้มประมาณสี่นาทีนะคะ เดี๋ยวตั้งนาฬิกาไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ เราจะมาผัดหอมกันนะคะ ลืมบอกไปต้องต้องใส่เนยด้วยนะเออใส่ชีสด้วยนะคะเพื่อนๆ อยู่ในตู้เย็นนะคะ ไม่ได้ออกมานะคะ ลืมนะ ผัดเห็ดลงไปนะคะ เห็ดแชมปิญองนะคะเพื่อนๆ เราก็จะผัดเห็ดลงไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ชีสอันนี้ลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ จะใส่โรยลงไปด้วยนะคะ ชีสนะคะ ลงก็เริ่มเลย ก็คือ พอแล้วนะคะเพื่อนๆ เราจะเทน้ำออก อันนี้คือสุกแล้วนะคะ ต้มไปห้านาทีนะคะเพื่อน ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะใส่หอยลงไปนะคะ กุ้งเดี๋ยวก็ใส่ทีหลังนะคะแล้วก็ใส่ครีมลงไปนะคะเพื่อน ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก็พอนะคะ พริกไทย เครื่องปรุงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อันนี้ชอบพริกไทยก็จะใส่พริกไทยเยอะแล้วก็ใส่เกลือนะคะเพื่อน นิดหน่อยนะคะ อย่างนี้ก็จะใส่ ชีสลงไปนะคะเพื่อน มองไม่ค่อยเห็นนะ มันมืดเนาะ ไฟไม่สว่างนะคะไฟบ้านยายนิดไม่สว่าง มันเป็นไฟมัวมัวยังไงไม่รู้ แล้วก็จะใส่ pasta ลงไปเลยนะคะ ที่ต้มแล้วนะคะเพื่อนๆจะใส่ลงไปเลย ก็จะเติม ชีสลงไปอีกสักเล็กน้อยนะคะ กุ้งก็ใส่ลงไปเลยนะคะ กุ้งคือผัดไว้แล้วนะคะเพื่อน ลงไป เราจะเติมชีสลงไปอีกสักนิดนะคะ เพื่อความอร่อยนะคะอันนี้เยนนี่ชอบนะคะเยนนี่ก็จะใส่เยอะนะคะเพื่อน ชอบแบบไหนก็จะใส่แบบนั้นนะคะ ก็จะใส่ ออริกาโน่นะคะ ความจริงต้องใส่พาสลีย์นะคะเพื่อน พาสลีย์ยายนิดซื้อมานานแล้วมันก็เลยมันเสียนะคะเพื่อนเน่านะคะพาสลีย์สดนะคะ ใส่ออริกาโน่ไปนะคะ ออริกาโน่ยายนิดก็ชอบนะคะเพื่อน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเนาะ ก็จะ มีลักษณะยืดๆแบบอย่างนี้นะคะ ricotta spinach นะคะ หอยนะคะ หอยก็ก็ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ มาตักใส่จานกัน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆมันมืดนะคะเพื่อนมองไม่ค่อยเห็นเลย ใส่ออริกาโน่ลงไปอีกนะคะแล้วก็จะ ใส่เนยลงไปสักนิดนึงนะคะ ก็ตามที่ใครชอบมากชอบเนยนะคะ มากน้อยตามตามที่เราชอบเลยนะคะเจนิดชอบเนยก็ ใส่เยอะนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะ ricotta spinach นะคะเพื่อนๆก็ พาสต้าผักโหมนะคะผักโขมเนาะเรียกผักโขมหรือเปล่าบ้านเรานะคะเพื่อนๆก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ